รู้งี้สั่งมาตุนให้เยอะๆเลยค่ะ เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ วันนี้อยากจะมารีวิวตัวนี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ของแนนนี่ค่ะ ผลิตภัณฑ์ดันฝุ่นและเคลือบเงานะคะ ตัวนี้เนี่ยช่วงนี้เขามีลดราคาอยู่นะคะ จากเดิม 35 บาท เหลือถุงละ 10 บาทเองค่ะเพื่อนๆ ลองเข้าไปกดที่ตะกร้าด้านล่างซ้ายมือดูนะคะ ถ้ายังได้ราคานี้อยู่กดตุนไว้เลยค่ะ ใช้ถูพื้นได้ดีมากๆเลยนะคะ ราคาก็ถูก พื้นเงางาม อันนี้ทดลองใช้เองแล้วชอบมากๆเลยค่ะ ไร้ฝุ่นนะคะ แล้วก็กลิ่นหอมสดชื่น เดินสบายไม่เหนียวเท้าเลยค่ะ 1ถุงมีปริมาณอยู่ที่ 500 มิลนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ลองเข้าไปดูที่ตะกร้าก่อนนะคะ ที่ซ้ายมือที่พัดปักเอาไว้ให้นะคะ เขาเป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด ช่วยเก็บฝุ่น ที่ใช้กับม็อบดันฝุ่นก็ได้นะคะ เป็นผ้าแห้งก็ได้ค่ะ ถูพื้นได้ทุกพื้นผิว เช่นกระเบื้องพื้นไม้หินอ่อน อีกทั้งยังใช้เคลือบเงาวัสดุให้มีความเงางาม คอนโซลในรถยนต์ก็ได้นะคะ เฟอร์นิเจอร์ก็ได้ ให้มีกลิ่นหอมไม่เหนียวเท้า แห้งเร็วไร้ฝุ่นค่ะเพื่อนๆ ใช้งานดีจริงๆค่ะ ยังไงเข้าไปกดสั่งซื้อตุนไว้ได้เลยนะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ถูกใจคลิปนี้ฝากกดถูกใจ คอมเมนต์ บันทึก กดแชร์ และกด repost ให้พัดด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเอาสินค้าที่ดีมารีวิวใหม่ค่ะ วันนี้เท่านี้นะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย